สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวชาแนลแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้เปรี้ยวกะเพิ่งเลิกงานนะคะ เปรี้ยวกะรอแฟนอยู่ แฟนไปทำงานบ่ทันได้กลับนะคะ เปรี้ยวกะทำความสะอาดในร้านเล็กน้อยเนาะค่ะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับมื้ออื่นนะคะ หลังจากที่เปรี้ยวเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับสุขภาพของเปรี้ยวเนาะค่ะ พี่น้องคะ รู้บ่ว่าในขณะนั้นสุขภาพของเปรี้ยวย่ำแย่มากนะคะ แล้วก็เปรี้ยวก็มีปัญหาในความรู้สึกหลากหลายนะคะ ก่อนที่เปรี้ยวจะเล่าเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยเปรี้ยวก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่าน พี่ๆทุกท่านที่ทำช่องด้วยกันนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวเสมอมา ผิดพลาดสิ่งใดหรือช้าก็ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะขอเล่าต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ในช่วงที่เปรี้ยวหายไปมื้อสองมื้อนี่แหละค่ะ เปรี้ยวกลับไปพักผ่อนสุขภาพเจ้าของ เปรี้ยวรู้สึกนะคะว่าไทรอยด์เปรี้ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่คือคนที่เป็นไทรอยด์นะคะพี่น้องคะ ถ้าเป็นหนักแล้วจะให้บอกว่ามันหายไปเลยมันก็บ่แม่นนะคะ เปรี้ยวรู้ตัวเองนะคะว่าถ้าช่วงใดเปรี้ยวพักผ่อนบ่เพียงพอ หรือเปรี้ยวกินอาหารที่บ่มีประโยชน์ ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เปรี้ยวหยุดเล่นมือถือแหน่จั่งซี้นะคะ อาจจะไปหาเพื่อนๆช้าจั่งซี้นะคะ ก็เลยต้องทำความเข้าใจเนาะค่ะเนาะ แล้วเปรี้ยวงานของเปรี้ยวเฮ็ดนะคะ เปรี้ยวก็มีผลกับความรู้สึกเปรี้ยวหลายอย่างนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวรับฟังเรื่องราวของชีวิตคนด้วยนะคะ นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวก็จะเล่าให้ฟังเนาะค่ะ ในตอนนั้นเนาะค่ะ ที่เปรี้ยวรู้สึกเหมือนตัวเอง จะตายมันเป็นอีหลีค่ะพี่น้อง เปรียวย้านมากที่สุดเลย เพราะตอนนั้นเปรียวอายุ 35 เองค่ะ แล้วเปรียวขยับร่างกายบ่ได้นะคะ แล้วเปรียวหมดแรงนะคะ แล้วแต่ว่าหัวใจเปรียวเต้นแฮงเร็วนะคะ จนหมอย้านเปรียวช็อกนะคะ ต้องให้แฟนเปรียวจับชีพจรบ่อยๆ ตอนกลางคืนแฟนก็บ่ได้นอนนะคะ ลุกขึ้นมาตอนกลางคืน แล้วเปรียวหายใจเบานะคะ แล้วแฟนก็ย้านเปรียวตายนะคะพี่น้อง เพิ่นก็ลุกขึ้นมาจับชีพจรให้เปรียว พี่น้องรู้บ่ว่าสภาพที่เปรียวเป็นอยู่จั่งซั้นนะคะ เปรียวเฮ็ดให้เปรียวคิดหลากหลายอย่างว่านี่บ่ที่เขาว่าคนกำลังจะตาย คนกำลังจะบ่มีชีวิตอยู่ต่อแล้วนะคะพี่น้อง เปรียวรู้สึกเลยนะคะว่าเปรียวย้านที่สุดคือเปรียวย้านเปรียวตาย เปรียวห่วงนะคะ เปรียวมีห่วง คือเปรียวห่วงคนทางบ้านนะคะ เพราะว่าเปรียวบ่ทันได้มีโอกาสล่ำลาผู้ใด และทันได้มีโอกาสวางแผนอิหยังให้ผู้ใด เหตุเกิดในครั้งนั้นนะคะ เปรียวทรมานมากอยู่ประมาณ ทรมานสุดๆเลยนะคะ อยู่ 2 อาทิตย์ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ที่เปรียวพยายามฟื้นฟูสุขภาพเจ้าของ พี่น้องรู้บ่ว่ากว่าจะผ่านไปแต่ละมื้อ พี่น้องคิดเบิ่งว่า 24 ชั่วโมง ที่เฮาอยู่สภาพแบบนั้นนะคะ แล้วภายในอาทิตย์หรือว่า 2 อาทิตย์พี่น้อง มันเป็นอิหยังที่ทรมานมาก ถ้าระบบในร่างกายเฮาพัง หรือว่าระบบในร่างกายเฮาแย่ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มันกะเข้ามาจั่งซี้นะคะ บ่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้ที่เปรียวเคยเป็นอยู่ ที่เปรียวพ่นยา ที่เปรียวกินยา เปรียวคุยกับคุณหมอนะคะ ว่าเป็นหยังเปรียวคือเป็นภูมิแพ้หนักกว่าเก่า เปรียวคือแพ้ทุกสิ่งทุกอย่าง จนเปรียวกินอิหยังแทบบ่ได้นะคะ น้ำปลาเองเปรียวกินเปรียวก็แพ้ น้ำส้มสายชูเปรียวกิน เปรียวก็คันในลำคอ อาหารที่เป็นอาหารทะเล เปรียวก็คันในโพรงจมูก คือเปรียวกินอิหยังแทบบ่ได้เลยนะคะพี่น้อง เปรียวถึงบอกว่ามันใกล้ตาย หรือถึงบอกว่าเหมือนเปรียวจะบ่มีชีวิตอยู่ต่อนะคะ กินอิหยังก็อาเจียนออกมา ก็ท้องเสีย คือระบบในร่างกายเปรียวมันรวนหนักนะคะ เปรียวนอนภาวนานะคะ ว่าเปรียวอยากดีขึ้น เปรียวคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ว่าถ้าเปรียวเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมอิหยังมา ก็ช่วยอโหสิให้แหน่ โดยแบบเปรียวคิดถึงพระถึงเจ้านะคะ ปกติเปรียวก็ไหว้พระไหว้เจ้าอยู่นั่นแหละค่ะ แต่ว่าครั้งนั้นเป็นอิหยังที่รุนแรงมากสำหรับเปรียวนะคะ อายุแค่ 35 เปรียวเจอเหตุการณ์หนักสุดๆนะคะ จนเปรียวบ่มีแฮง แล้วก็คุณหมอนะคะ บอกว่าระบบในร่างกายเปรียวมันรวน มันเลยเฮ็ดให้เปรียวจากที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว มันถึงมีผลหนักมากเป็นพิเศษ เปรียวบ่คิดบ่ฝันนะคะ ว่าเปรียวจะมาป่วยหนักอยู่ในเมืองนอก เปรียวแบบเปรียวทำตัวบ่ถูกนะคะ เปรี้ยวมาเปลี่ยนอีหยังแน่ฮู้บ่คะเพื่อที่เปรี้ยวอยากจะหาย เปรี้ยวอธิษฐานนะคะ เปรี้ยวก็บ่รู้จะไปพึ่งอีหยังเนาะค่ะเนาะเปรี้ยวก็คือพึ่งพระพุทธศาสนาค่ะเปรี้ยวมีพระเนาะ เปรี้ยวสวดมนต์ก็สวดของเปรี้ยวอยู่แล้วทุกวันเปรี้ยวก็เลยบอกว่าถ้าเปรี้ยวหายจากโรคนี้สุขภาพเปรี้ยวดีขึ้น เปรี้ยวอยากหายเนื่องจากว่าเปรี้ยวอยากดูแลบุพการีของเจ้าของเปรี้ยวบ่ทันได้ตอบแทนบุพการี เพิ่นทันได้สบายเลยเพิ่นยังทุกข์อยู่เพิ่นยังยากจนอยู่ขอให้เปรี้ยวมีชีวิตใหม่อีกครั้ง เปรี้ยวขอ บนบานศาลกล่าวนะคะว่าถ้าเปรี้ยวหายดีเปรี้ยวจะปล่อยผมค่ะและเปรี้ยวจะบริจาคผมให้คนที่เป็นมะเร็ง เปรี้ยวบอกว่าสินะคะแล้วก็ ขอแค่ให้เปรี้ยวมีชีวิตกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งเปรี้ยวว่าสินะคะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นเนาะค่ะ สุขภาพเปรี้ยวก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก็ยังทันได้หายนะคะมันใช้เวลานะคะแฟนเปรี้ยวก็เลยมายื่นคำขาดให้เปรี้ยวว่าเปรี้ยวต้องจริงจังกับการกินอาหาร แฟนเปรี้ยวก็เลยมาหันให้เปรี้ยวกินอาหารคลีนนะคะเพิ่นก็ไปศึกษาอาหารที่เป็นเมล็ดธัญพืช แล้วเพิ่นก็เป็นคน เสิร์ฟอาหารให้เปรี้ยวนะคะว่าอิหยังดีสำหรับเปรี้ยวพี่น้องรู้บ่ครั้งแรกที่เปรี้ยวกิน เปรี้ยวฮ้องไห้นะคะเปรี้ยวบ่อยากกินแล้วแบบมันบ่แซ่บแล้วก็ เปรี้ยวเคยกินปลาแดกเปรี้ยวก็ต้องมาคะลำปลาแดกเปรี้ยวต้องมาคะลำน้ำปลาเปรี้ยวต้องมาคะลำผงชูรส รสดีแล้วก็ เปรี้ยวต้องมากินอาหารที่ บ่มีบักพริกนะคะเนื่องจากว่าพอเปรี้ยวกินบักพริก กินของเผ็ดกินอิหยังพวกเนี้ยร่างกายเปรี้ยวก็จะร้อนหนักกว่าเก่าเพราะว่าเปรี้ยวต้องกินอิหยังที่เป็นฤทธิ์เย็น เช่นบักแตงแล้วก็ตระกูล พวก เมลอนจังซี้นะคะพวกแล้วก็แตงกวาจังซี้นะคะต้องกินของอิหยังที่เป็นของเย็นแล้วก็ สลัดลี่จังซี้นะคะเพื่อที่จะให้ อุณหภูมิในร่างกายเปรี้ยวเย็นลงจังซี้นะคะ แล้วเปรี้ยวก็ต้องโดดน้ำนะคะน้ำอยู่นี่มันหนาวแม่นบ่คะเปรี้ยวก็ต้องไปว่ายน้ำ ในร่างกายเฮาเย็นลงนะคะ พี่น้องคิดเบิ่งแล้วเปรี้ยวก็เป็นคนแบบเป็นหวัดง่ายไข้ง่ายคือทุกอย่างในร่างกายมันรวนหมดนะคะ เปรี้ยวถึงบอกนะคะว่าถ้าผู้ใดยังสภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่ให้ดูแลตัวเองนะคะตรวจเช็คร่างกายให้สม่ำเสมออย่าให้ เป็นหนักจนถึงขั้นรุนแรงแบบเปรี้ยวเพราะมันใช้เวลามากค่ะในการรักษาแล้วมันทรมานมาก มันเสียงานเสียการเสียเวลาเสียทุกสิ่งทุกอย่างเสียสุขภาพจิตค่ะแล้วตาผู้หญิงนะคะอายุ35ตาสวด แล้วตาเขตาเล่พี่น้อง คิดเอาว่าเปรี้ยวจะรู้สึกจังใด เปรี้ยวรับเจ้าของบ่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องมาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่าชีวิตเปรี้ยวจะเป็นอย่างไรอีกขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวเสมอมาดูแลสุขภาพด้วยค่ะสวัสดีค่ะ